เป็นผมเมื่อกี้ถ้าผมรู้ว่ายิงแรงขนาดนะ ผมกดปืนแม่เหล็กไปแล้ว ใส่แว่นใส่แว่น ไอใส่แว่นไอใส่แว่นเดี๋ยวเราค่อยเอานะนิวเราเอาตัวนี้ก่อน โฟกัน พี่โฟกัน กระทิงเราน่าจะได้ turn ก่อนไหม เพราะเขาอยู่ห่างกัน อ่ะเราได้ turn ก่อนจริงๆด้วย ขอที่ damage หน่อยนะ มากับนิวด้วยเลยแรงมากนะ คือผมมากับกระทิงนะตีแรงจัดเลยนะ แรงจนน่ากลัวเฮ้ยเขาเปลี่ยนสายแล้วเหรอ เขาเปลี่ยนสายแล้วเหรอไม่ใช่สายบล็อกแล้วเหรอ ว้า คนไหนพี่ ไอโฟนนี่เหรอ สวัสดีครับคุณณภัสศักดิ์ใช่ไหม ก็มีโอกาสซื้อจอเพิ่มนะครับแต่ว่ารอก่อน อ๋อ คนไทยไม่เหรอคนไทยด้วยนี่ หุยมันใบ้ว่ะ ว้าใบ้ผมด้วย ติดไหมไม่ติดเหรอ กดหน้าสิมันน่าจะแตกนะ โอ้ เฮ้ยไม่ได้เล่นแล้วแหละกระทิงอ่ะ กดหน้าสิบมีโอกาสแตกนะเมื่อกี้ อ๋อ อ๋อนิวไง นิวเยียไงพี่ เฮ้ยพี่เขาเล่นกับเราอยู่นะเฮ้ยเขาเล่นกับเรานานแล้วนะอุ้ยสวยนิว แจ่มนิว สวยสวยสวยนิว สวยมากสวยมาก <laughs> สวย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  ทำอะไรไม่ได้ด้วย เนี่ยครับถ้าเล่นเป็นอ่ะถ้ารู้นะครับ คือแบบนี้ครับคือถ้าเรารู้ครับว่า มันกดไอ้นั้นแล้วใช่ไหม มันกดแล้วใช่ไหม ขอ test หน่อยดิโอ้โหพาวไม่ได้ว่ะ อีก turn ไหม โอ้ยสายบล็อกว่ะ เชียงช้าไปน้อง <laughs> อย่าลืมนะครับ ต่อให้คุณมีบล็อกยังไงแต่คุณก็ไม่มีห้ามขุดนะครับ นิวมันมีบล็อกอะนิวมันลด damage อะนิว จริงนิวจริงนิวตีเชื่องช้าก็ได้นะ มันไม่มี damage อะไอตัวนี้มันบล็อก เห็นไหมพี่นิว มันติดบล็อกบล็อกมันเยอะ มีวิธีเดียว ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ จริงๆนิวน่าจะกดอย่างนั้นนิวเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยถ้ากดบวกหนึ่งด้วยน่าจะตกอ่ะนั่นน่ะ โอ้พี่ของเขาแบบ เต็มตลอดเลย ขึ้นมาขึ้นมา มันมีลด damage ด้วยแหละ อ้าวหมดแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยมันขูดว่ะ ขุดใครอ่ะขุดเราเหรอ ว้ายโดนขุดว่ะ ไม่เป็นไรโดนแค่2 สีเอง ไม่เข้าอ่ะนิว นิวตีบอลอีกเลยนะนิวครอบเรื่อยๆนิว เพราะว่าระเบิดนี้น่าจะเข้าอยู่นะนิวเดี๋ยวออกเลยนะ เดี๋ยวรอ turn ก่อนแล้วกันนะ นิวออกได้ไหมนิว เฮ้ยล็อกขานิวล็อกขามันนิวล็อกขามัน เฮ้ยนิวไม่ล็อกขานิว เออ ล็อกขาก็น่าจะดีนะ คิดว่ารอดปะ อย่าได้อะ เสียดายแค่ชาร์จเดียวอะ อุ้ย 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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ปั่นจริงอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยเห็นอะไรเมื่อกี้เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ เฮ้ยเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ อุ้ยขอแชร์หน่อยนะ โอ้โห